Wasuvi.
นี่
มอร์ตี้เฉยคนละลิกคนละมอร์ตี้เว้ย
เจอเพื่อน
วับวับเป็นนักข่าวอยู่
แน่ใจ ว่าไม่ใช่นะชีวิต
ไม่เจอกูได้ไง
อ๋อนี่บนเหรอวะอ๋อ ปั่นอยู่ห้องช็อตนะ เออเออ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ตัวแม่งใหญ่มากหลอกไปไม่ได้
สกินตัวใหญ่เหรอ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยโดดหน้าต่างไม่ทัน
อุ้มเลยวะ
ครับพี่พี่
นี่
โอ้โหเฮียตัวเฮียมันใหญ่ขนาด
แปลกนะ
แปดนะ
แขวนครับแขวนแขวน
แปด
ขาวขาว
อีอีกาแม่งเกิดตกตกใจเลย แล้วก็แม่งวาร์ปมา
เพื่อนเหมือนรอดึงใช่ไหมคิดเหมือนเดินเดินไป
ครับ ครับ
เจอผมวะ ชื่อเครื่องนะ
perk ใหม่ของลิฟมันทำอะไรได้นะพี่ไอ้ perk ที่มัน
เฮ้ยไม่เจอว่ะหรือเจอวะ
perk ไม่มีอะไรทำอะไรได้มั้ง
เอ่อ กดความสามารถแล้วเพื่อนจะ ไม่ร้องแล้วก็ไม่ทิ้งรอยเลือดแล้วก็
เอ้า
perk สองเป็น perk สร้างไม้
แล้วกูเนียนตรงไหนวะเนี่ย
perk สามแล้วก็อะไร
เนียนเฉยเลยไม่เจอนะ เนียนได้ไงวะนะ มีของใจแบบมาอีกวะ บอกมันมาอีก จากเซนผมละ
ปั่นอยู่บน
ของใจ ไหนมามามาห้องช็อตมาห้องช็อต ห้องใจห้องใจยี่นี่ห้องใจ <laughs> ดูว่าแล้ว เซนกูนะ เป็นหมา โอ้เป็นนักหล่อดีไม่ชอบใจพี่หมา โอ้ย ห้องใจอ่ะกูว่าแล้วห้องใจมาอีกวะ เสร็จ ไม่รู้ไปไหนนะ ไม่เห็นได้ไงป่ะ <laughs> เนียน มาอีกเชื่อมดิ <laughs> เยี่ยมดิ เฮ้ย ตอนนี้ไม่เนียนเหรอไอสัตว์ อย่างเฮียเลย
กลับปะเนี่ย
ไม่กลับ ผมเนี่ย จูแบบไม่มองหลังครับสไตล์คนไม่มองหลังครับ ไม่โดนครับไม่มองหลังนะครับ โอ้แย่แบบนี้ โอ้ทะลุเหรอวะไอสัตว์ ตะแกรงก็ไม่นับเหรอวะ เฮ้ยเอ้ย เห็นแล้วมันคล่องใจเลยใช่ปะ <laughs> เจอกูจนได้ไอ้สัตว์คล่องใจอ่ะ แปดแฟน ไอสัตว์คล่องใจ ไอ้เหี้ย มึงมีป๊อปด้วยวะ เรียบแรง ฟรีปั่นฟรีสวย ไอ้ลิกมาดึงละ เอาเอิร์ธยาวนะ ไปกลับวะ
ปั่นตรงไหน
เอาเอิร์ธยาว ไอ้ลิกมันแตะเครื่องห้องช็อตอยู่กับพี่นะไอ้กลับมาวนกลับมาวะ
มองไม่เห็น
นี่อ่ะ มันกัดตูดกู มันเจ็บมันรู้ไหม
มันเจ็บก็รู้ละ
นะครับ มันเจ็บนะเธอรู้ไหม กัดตูดฉันเนี่ย เธอกัดตูดฉันทำไม โดดจริงครับ เอาเฮียชิปหายดิเฮียพังไม้สัตว์ โทษทีใครปั่นอะ โทษทีแล้วกัน ลิกเหรอ
เฮ้ยเหี้ย
โทษทีแล้วกันกูไปก่อนแล้วกัน ที่ไหนเชีย
ปั่นอยู่จ้ะ
ไหนเชีย
ไม่ใช่ ไล่คิดดิ
อ้าว ห้องช็อต เสียตักที มีแต่เรื่อง ผมปาทั้งสมุดนะฮะ โอเค
ทีนึงก่อน
ปาสมุดให้ละแก เสร็จบ้างช็อตอะโอเคอุ่นใจแล้วครับ ท้าขาใจกูมากเลย
เอ้าตรงนี้พับไปเลยเหรอ
อ้าว
เรื่องไหนวะ
โอ้โห
โอ้วิ่งไม่เคยทันเลยเหี้ย
มันอุ้มไปอะไรอย่างเงี้ย อุ้มเลยอ่ะ อุ้มคนไปอ่ะ
แขวน ถ้าอยู่ห้องใต้ดินไง
เพื่อนมัน
เฮ้ย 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 เฮียไอสัตว์ไม่ดีอย่างงี้ไม่ดี
ไม่เจอ
ไม่เอาวะ กลับไม่กลับเอา ไม่ที่เครื่องหรอมั้ง เครื่องเสร็จแล้วหาต่อ ชัดเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นไงนะ
เออไม่ตัวเหมือนกันเนาะ
ตัวไม่ใหญ่ สองลูกตาก็ได้เนี่ยลูกตากลางๆอ่ะเนี่ย
ไม่ได้ดิ ใช่เหรอ
สองแล้วก็ดี
โอ้โหมันตายยากอยู่ไม่น่าลังเลว่ะโอ้ยตัวกระตุก ไม่น่าลังเลเลยตายยากอยู่
เดินอยู่ไกลสัส
ปั่นไปเลย
แขวนแขวน
ตัวแม่งบันเล็บ เล็บ เสาขาวสกิล แปด
กูวิ่งไงเฮียกูวิ่งยาวๆเลย สัตว์
เฮ้ย
วิ่งว่าให้ไกลที่สุดอ่ะ ยังเจอกูเนี่ย
อิวกูดิเฮีย
มาไกลมากอะ อีกฝั่งเลยอะ
อะไรของมึงวะสัตว์
เฮ้ย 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 มึงตามกูเจอได้ไงเนี่ย เอฟ ซี เหรอวะ ใส่ เอฟ ซี เอฟ ซี กูจัด
ไหนอ่ะ
โอ้ยล้มละ
ไม่เคยทันเลยเรื่องนี้ไม่
ทำเลยว่า ข้างหลังดิเอ้ย เฮ้ย มึงไม่ทันไล่สัตว์ เฮ้ยกูตายกลับไปห้องช็อต เชียไอ้สัตว์ ดูแบบคนไม่มองหลังครับทุกตาคนไม่มองหลังครับ กูวิ่งอย่างเดียวครับ กูพับหมดครับ พับหมดครับ นั่นแหละครับกูพับหมด
พี่ไม้ยืนนิ่งๆ
ยิ่งเฮียอะไรมาเนี่ย ทำอะไรทีนี้
หาไม่เจอหาไม่เจอ
ช่วยกูด้วย สายล่างเฮ้ยมาวะวิ่งอย่างเดียว กูวิ่งอย่างเดียว
เร็วกว่าพี่
กูห้ามหยุดด้วย
เกียดฮิวละ
เฮ้ยมันตามผม เฮ้ย เป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย อ๋อเหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย ใครทำด่าไม่ได้ไอ้สัตว์
อีกเครื่องนึงอยู่ไหนวะ
หมาหน้าขมำ
พับไปเลยครับพับเซฟพับไอ้สัตว์ กูพับหมดแล้วไอ้เหี้ยไม้ไอ้สัตว์กูไม่กูไม่อันนี้ด้วยไอ้สัตว์ พับหมด กูพับหมด รีบปั่นเลยเหี้ย กูพับเซฟกูพับหมด พับหมดครับพับทุกแผ่นครับ กูผ่านไหนกูพับหมด <laughs> เจอกู พับหมดครับ เอายังไม่โดนอีก สมวะ นี่จุ่มช่วยชีวิตไอ้สัตว์ หมดมุกเลยเฮีย หันได้ปะ หันดิ โอ้ยเฮียมันมีไฟแล้ว ได้เหรอ
ได้ป่ะพี่
ผู้สวย กูวิ่งอย่างเดียวกูวิ่งตีนแตกไอ้เหี้ย กูหาหมด ปั๊บหมดนะกูปั๊บเซฟสัตว์ ปีนมา อ้าวไอ้เหี้ย กูปั๊บหมด
มีหน้าหลัง
วิ่งเลยมันไม่ได้ยินเสียง เท้า
เปิดประตู เหี้ยสวยจัดไอ้เหี้ย กูปั๊มหมดอ่ะ
ไอ้คิริได้ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เอาเยอะ เหี้ยได้วะ
ไม่ได้คิริเฮียขอโทษ
เชี่ย ไม่เป็นไร
ขอพี่อะไร
ไอสัตว์เอ้ยแทนที่จะเป็นกูเหี้ยเอ้า
คิริไป
โดนเหี้ยอะไร
อะไรวะน่ะ กระโดดถีบสองตีนเหรอ
ส่องส่องเสยส่องเสยส่องเสย
อ๋อ ประตูอันนี้เปิดแล้วอ่ะไอ้ฝั่งไหนเอ้ยมาละเฮ้ยเอ้า
เออไปเลยไปเลยไปเลย ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน
อยู่ไงอ่ะไปไม่ได้เหี้ย
ช่วยน้องได้ ภูมิใจละ
ไปได้ปะไหนกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยเออกูก็ช่วยประโยชน์เยอะอยู่อะ
ห้องวีห้องวี
ต้องฮิวกันน่ะแล้วมันประตูอยู่ไหนวะ
ฮิวก่อน
ที่ไหนวะ
อยู่ซ้ายขวา
เหี้ยมาเติม
ห้องวีป่ะ อ๋อเห็นละประตูใช่ป่ะเห็นละเห็นละ มันเฝ้าปะ
เฝ้าเฝ้า
มามาได้อยู่มั้ง โอ้แต่มันเป็น Dark Lord แต่ดิ skill ไฟมันอะ
ต้องพึ่งให้เพื่อนมาช่วยเพราะเพื่อนไม่ยังไม่โดนเลย
เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย เชี่ย ไปเอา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 ดิเฮีย ตายก็ตายไป <laughs> โอ้โหเฝ้าเลยวะ ห้องสมุดใช่ปะห้องวีอ่ะเอาไม่ใช่นี่ปะห้องช็อต ไอ้เหี้ยมันเฝ้าข้างบนวะ เฮ้ย
เย้เพื่อนแม่งปลาสโมกอะ
เหี้ยวะละ ลวงแม่งไงครับ กูไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยอยู่ไหนกันวะเนี่ย ไปดิ
รีบไป ไปไปไป
โอ้ย ตีกู เฮ้ยอุ้มอ่ะได้ป่ะเอิร์ธ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ได้เหรอ ตู้อยู่ไหนวะ
แม่งกดแม่งกด spacebar รัวจัด
ไม่เหี้ยไม่เหี้ย เห็นข้างล่างเหรอ เฮ้ยไม่รู้มันตามมันอ่ะ เฮ้ย
ไม่ตามนะ
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย เหี้ยไม่ดีอย่างงี้ไม่ดี เฮ้ยกูล้ม ยัง
ออกได้ออกเลย
พี่เอิร์ธช่วยเลยเดี๋ยวดึงให้ช่วยเลย
ยังก่อน ออกมาได้ดิ พับบีเฮียหวยออกไปได้
เดี๋ยวเปิดประตูให้แป๊บนึง
กูแตก
ออกไปออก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 วิ่งเลยวิ่งเลยไปเปิดเลย
บอส เปิดประตู
ไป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 
กูไป
เออ
มันบอดเหรอ เราจะส่งให้พวกค้างคาวหน่อยไอ้เหี้ย กูไปแล้วไอ้เหี้ยเจอกัน ไอ้เหี้ยกูไปตายกับไอ้สัส
มึงกลัวมึง มึงกลัวลั่นมึงกลัวไล่ไปทันมึงถึงต้องมึงถึงต้องแปลงเป็นค้างคาวมาไล่สัตว์หน้าพวกกูเลยวะ
กูจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ยเหนื่อยว่ะไอ้สัสโคตรเหนื่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูชุด save พิริได้ไงวะกูยังงงเลย
เออ
เฮียกูก็งงเหมือนกัน
เฉยเลย
ไอ้คิริปอดจะแม่งปล่อยใจแล้วอะ
ปล่อยใจ
ปล่อยใจจัดละ
คือแบบ ปล่อยแล้วอะ
เออกูตายแน่อย่างเงี้ย
พอเดอะเฟสท้ายอะ เดินไปเลยกูเฮียอะไรกู
ต้องเห็นต้องเห็นจอผมไหมเออเห็นปะผมพับหมดเลยอ่ะ
เออเห็นแล้วจริง
กูผ่านไหนกูพับหมดอ่ะ งั้นกูตายแน่ไอ้พับอ่ะ
ดีนะ for the people ให้พี่เอิร์ธอะไอ้เหี้ยพี่เอิร์ธจะได้ไปช่วย
ไอ้เหี้ยอย่างฮา
ดีนะมีแลกเลือดไอ้เหี้ย
เกือบแล้ว
พี่วอล่าไอ้สัส